สวัสดีค่ะคุณธนพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอาดาและคุณชนิดาค่ะ
ค่ะเป็นยังไงคะเห็นเมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นไปบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับทั้งสองตลาดน้ำมัน
ค่ะ
ค่ะเมื่อคืนตัวเวสเท็กซัสนะคะขึ้นไป68เซนต์นะคะ
ค่ะ
มาปิดอยู่ที่96เหรียญอีก24เซนต์
ค่ะ
ส่วนเบรนท์ก็ขึ้นไป71เซนต์นะคะมาปิดอยู่ที่112เหรียญอีก42เซนต์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสาเหตุมาจากอะไรคะที่น้ำมันปรับขึ้นมาค่ะ
ค่ะก็จากปัจจัยหลักก็มี2เรื่องนะคะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของข่าวดีจากการที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ที่มีการประชุมไปเมื่อวานนะคะก็ออกมาเนี่ยก็จะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะโดยจะเข้าซื้อตัวหลักทรัพย์แบบไม่มีกำหนดเวลาแต่ว่าจะเริ่มในปีหน้า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะซึ่งจำนวนเงินเนี่ยก็ถือว่าเยอะเลยที่มูลค่า13ล้านล้านเยนนะคะต่อเดือนเลย
ค่ะ
โอ้โห
นะคะโดยเขามีเป้าหมายไว้ที่จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยในประเทศเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ระดับ 2%
ค่ะ
นะคะซึ่งจากมาตรการดังกล่าวเนี่ยก็คิดว่าจะทำให้เศรษฐกิจของทางญี่ปุ่นเนี่ยมีการเติบโตนะคะแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยรวมทั้งการใช้น้ำมันเนี่ยน่าจะมีทิศทางปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้นอกจากเรื่องของธนาคารกลางญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะคะมีข่าวดีทางด้านของเยอรมันด้วยนะคะเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจออกมาอันนี้มีการเป็นการหนุนให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นี่ปรับขึ้นไปด้วยบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะก็เมื่อวานก็จะเป็นตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุนเยอรมันนะคะที่
ค่ะ
ค่ะ
ในเดือนมกราคมเนี่ยก็ออกมาเนี่ยอยู่ที่ระดับสูงสุดในรอบ2ปีครึ่งเลยนะคะก็
ค่ะ
ส่งสัญญาณต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในตลาดนะคะว่าเศรษฐกิจของเยอรมันในปีนี้เนี่ยดูมีทิศทางที่จะขยับตัวดีขึ้นนะคะรวมทั้งตัววิกฤตหนี้ยุโรปเนี่ยก็
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยก็มีความคลายกังวลลงไปบ้างค่ะ
ค่ะแล้วทางด้านของตลาดน้ำมันสำเร็จรูปสิงคโปร์เองล่ะคะเมื่อวานนี้ปิดมาเห็นว่ามีการขยับปรับตัวขึ้นมาด้วยทิศทางจริงๆตามที่มุมมองของคุณธนพรได้มองไว้นี่มันจะเป็นไปยังไงต่อคะ
ค่ะก็ตัวเบนซินแล้วก็ดีเซลเมื่อวานที่สิงคโปร์นะคะขึ้นมาเล็กน้อยนะคะแต่ว่าถ้าดูราคาในสิงคโปร์แล้วเนี่ยเรามองว่าทิศทางเนี่ยน่าจะยังขยับขึ้นต่อนะคะมีโอกาสที่ขยับขึ้นต่อเลยเพราะว่าถ้าดูทิศทางราคาน้ำมันดิบเนี่ยตอนนี้ก็ดูเหมือนมีปัจจัยที่มันหนุนให้ราคาขึ้นเนี่ยหลายหลายปัจจัยเลยนะคะขณะที่ทางด้านตลาดเบนซินเองเนี่ยตอนนี้ก็มีข่าวเรื่องของโรงกลั่นในสหรัฐนะคะที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงปิดซ่อมบำรุงประจำปีในเร็วๆนี้นะคะซึ่งก็จะทำให้ตัว
ค่ะ อืม
supply ในตลาดเนี่ยมันหายไปนะคะแล้วก็
ค่ะ
อาจจะหนุนให้ราคาน้ำมันเบนซินในช่วงนี้เนี่ยมีการขยับขึ้นมาค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ค่าการตลาดของเราพอจะยังอยู่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะถ้าดูค่าการตลาดของกลุ่มแก๊สโซฮอล์นะคะตอนนี้อยู่ระดับใกล้ๆ2บาทนะคะก็ยังคิดว่าระดับนี้เนี่ยน่าจะยังไม่มีการปรับขึ้นราคาในเร็วๆนี้นะคะส่วนดีเซลเนี่ยก็อยู่ประมาณบาท70ค่ะ
ค่ะ
ค่ะจากนี้ปัจจัยที่ต้องจับตาที่มีผลต่อความผันผวนของราคาน้ำมันนี่มีอะไรบ้างคะคุณธนพรคะ
ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นวันนี้นะคะที่ทางสหรัฐเนี่ยจะมีการประชุมในการที่จะมีการขยายเวลาที่จะเพดานหนี้ออกไปนะคะซึ่งทาง
ค่ะ
ค่ะ
สภาล่างของทางสหรัฐเนี่ยก็จะมีการอนุมัติกันในวันนี้ก็ต้องติดตามดูว่าจะสามารถอนุมัติผ่านหรือเปล่าซึ่งถ้าผ่านเนี่ยก็จะทำให้ทางสหรัฐเนี่ยมีเวลามากขึ้นนะคะที่จะจัดการแก้ปัญหาเพดานหนี้แล้วก็ตัวงบประมาณแผ่นดินของเขาค่ะ
แล้วทางด้านเหตุการณ์ทาง
ค่ะ
ตะวันออกกลางอะไรต่างๆล่ะคะ มีความเคลื่อนไหวยังไงบ้าง
คือจริงๆตอนนี้อะค่ะก็คือในเรื่องของแอลจีเรียตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่มีประเด็นอะไรแล้วนะคะแต่ว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนในเรื่องของการ
ค่ะ
ในแหล่งพลังงานเนี่ยก็อาจจะยังมีความไม่มั่นใจต่อการที่เข้าไปในลงทุนในประเทศแอลจีเรียนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของทางด้าน อิสราเอลนะคะที่เมื่อวานเนี่ยก็มีการเลือกตั้งในอิสราเอลนะคะซึ่งเมื่อเช้าที่ดูข่าวเนี่ยดูเหมือนว่าทางนายกเนทันยาฮูเนี่ยน่าจะได้รับกลับเข้ามาเป็นนายกอีกสมัยหนึ่งนะคะซึ่งก็ต้องติดตามดูนโยบายของเขาในการที่จะจัดการในเรื่องของอิหร่านรวมทั้งเรื่องของปาเลสไตน์ด้วยว่าจะยังคงเดินหน้า
อืม
ต่อไปหรือเปล่าซึ่งอาจจะมีส่งผลต่อตัว sentiment ของตลาดได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณธนพรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ราคาก็มีการขยับขึ้นมาเล็กน้อยแต่ค่าการตลาดของบ้านเราก็ยังพอที่จะอยู่ได้อยู่นะคะยังไม่ต้องมีการปรับขึ้นมาแต่ก็คิดว่าคงไม่น่ามีการปรับลดลงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม <laughs> ใช่แล้วนะคะ